ดู iPad มันกวนตีน ดู YouTube อยู่ดีๆก็ กดโทรออกเอง ผีแถวนี้ แรงจริงๆ ดูนะ เนี่ย เปิดกล้อง ดู YouTube เปิด YouTube ไว้ก็โทรออก จะทำอะไร อะไรไม่ชอบวะ ไปละอาการ นอนอยู่ดีๆ โทรออก ไม่ชอบภาพนี้เหรอ แต่ภาพนี้ล่ะ โอเคไหม ไม่โอเค อันนี้ล่ะ เอา ครับก็วันนี้ เราก็มาวัด สักน้อย เบื่อหมามากเลย ไป เราเดินหนีดีกว่า อันนี้ก็เป็นเวลาตี 2กว่านะครับ กวนทั้งคนกวนทั้งหมา คนก็เขาก็จะหลับจะนอน หมาก็จะหลับจะนอน เดี๋ยวจะให้มาถ่ายตอนไหนนี่
ตอนแรงๆก็ถ่าย
ฮะ ฮะ
ตอนแรงๆก็
ตอนเย็นๆแล้วมาถ่ายอะไรตอนเย็นๆ เบื่อมากเลย
เห็นคน
เบื่อหมามากเลยเนี่ย
ปะ
ไปไหน
กลับเลย
กลับเหรอ
ตอนแรงๆเราค่อยมาถ่ายก็ได้
ปะปะปะ
เออเพราะว่าคนเขานอน